สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chanikarn KRIRKITSARIYA รหัสนิสิต 6610500894 ค่ะ วันนี้นะคะก็คือจะมาอธิบายโปรเจกต์เดี่ยวนั่นเอง ก็คือจะเป็นการออกแบบและสร้างตัว Hardware และเขียน Software ควบคุมแรงดันไฟฟ้า Volts ให้ Error เนี่ยมีค่าเข้าใกล้ 0นั่นเอง ก็จะเป็นดังรูปนั่นเองค่ะ โดยที่ Error ของเรานะคะก็คือจะเท่ากับ Rn ลบ Cn ค่ะ Rn นะคะก็คือจะเป็น ค่าที่ได้จากการป้อนตัวเลขผ่านคีย์บอร์ด 4x4 หรือ R ปรับค่าได้นั่นเองค่ะ ส่วน Cn เนี่ยก็จะเป็นค่า Volts ที่เราวัดได้โดยใช้โวลต์มิเตอร์นั่นเองค่ะ โดยทุกข้อนะคะ เราจะต้องหาตัว set point ค่ะ หรือ Rn เนี่ยว่าอยู่ในช่วงขอบเขตอะไรนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ในไฟล์นี้นะคะ ก็คือจะเป็นการแสดงการคำนวณหาค่า Vout นั่นเองค่ะ โดยเราใช้วิธี KCL นะคะ ก็คือ Kirchhoff Current Law นั่นเองค่ะ ในการคำนวณหานั่นเอง ซึ่งเราจะมาเริ่มกันในกรณีที่เราให้ตัว RP1 ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 โอห์มนั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้ตัว KCL ในการคิดคำนวณออกมานะคะ ก็คือเราจะได้ว่าช่วงของตัว output ที่แสดงเมื่อป้อนค่า mn ในช่วง 0 ถึง 5 โวลต์เนี่ย หรือการป้อนค่า input นะคะ ในช่วง 0 ถึง 5 โวลต์เนี่ย ก็คือจะเป็นในช่วงของ 1.364 โวลต์ ถึง 4.091 โวลต์นั่นเองค่ะ ส่วนในส่วนถ้าเรากำหนดให้ตัว RP1 ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 10 กิโลโอห์มนะคะ มันก็คือจะใช้ KCL ในการคิดคำนวณเช่นเคยค่ะ จะพบว่าช่วงของตัว output ที่แสดงเมื่อป้อนค่าตัว input เป็น 0 ถึง 5 เนี่ย ก็คือจะเป็น 1.625 โวลต์ค่ะ ถึง 4.875 โวลต์นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เมื่อมีการรบกวนสัญญาณของ RP1 ให้อยู่ในช่วงระหว่าง 0 โอห์มถึง 10 กิโลโอห์มเนี่ย และมีการป้อนตัว input ขนาด 0 ถึง 5 โวลต์ output นะคะ ก็จะอยู่ในช่วงของ 1.625 โวลต์ ถึง 4.091 โวลต์นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นโค้ดที่เราทำการเขียนนั่นเอง โดยเราจะเริ่มจากตัว include library กันก่อนเลย library ที่เราใช้นะคะ ก็คือจะมีตัว wire.h ค่ะ อันนี้ก็คือจะไว้ใช้สำหรับการสื่อสารแบบตัว I2C นั่นเองค่ะ ถัดมาที่ liquid crystal underscore i2c.h ค่ะ อันนี้ก็คือจะไว้ใช้กับจอ LCD นั่นเอง ถัดมาที่ Adafruit MCP 7425 นะคะ ก็คือจะเอาไว้ใช้กับ dash MCP 7425 นั่นเองค่ะ ถัดมาที่ liquid crystal underscore i2c LCD วงเล็บ 0 x 27 16 แล้วก็ 2 นะคะ อันนี้ก็คือ เป็นการกำหนดที่อยู่ของตัวจอ LCD นั่นเองค่ะ ว่าอยู่ที่ 0x27 มีขนาด 16 อักษร แล้วก็ 2 บรรทัดนั่นเองค่ะ ถัดมาที่ adafruit_mcp7425 dash นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการสร้าง object dash ขึ้นมานั่นเองค่ะ ถัดมาในส่วนนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นการกำหนดค่าของตัวแปรนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือจะกำหนดให้ตัวแปรของเราเนี่ยอยู่ในประเภทของ double นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ คือกำหนดให้อยู่ในค่าของ double แล้วก็อันนี้คือเราจะ fix ค่าให้เริ่มต้นให้เป็น 0 ก่อนนะคะ ถัดมาที่อันนี้ก็จะเป็นประเภทของ unsigned int นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นของตัว timer ต่างๆ นั่นเอง ถัดมาที่ตัว mn นะคะ ก็คือเป็น mn max แล้วก็ min นะคะ ก็คือเป็นตัว input ที่เราป้อนไปนั่นเอง ก็คือจะเป็น min ที่ 0 แล้วก็ max ที่ 5 นั่นเองค่ะ ก็คือ ตามนี้ได้เลยนั่นเองค่ะ ถัดมาที่ตัว rn max แล้วก็ rn min ของเราเนี่ย จะอยู่ในช่วง 1.625 ก็คือเป็นช่วงของ min เนาะ ถัดมาที่ 4.091 อันนี้ก็จะเป็นของ max นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วนถัดมาอันนี้ก็คือจะเป็นการบอกว่า เป็นการกำหนดพอร์ตนั่นเองว่า รับค่าจากพอร์ตไหนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการนับนั่นเอง ก็คืออันนี้นะคะก็จะอยู่ในประเภทของ int นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ void init var pid นะคะอันนี้คือจะเป็นการกำหนดค่าของพารามิเตอร์ต่างๆนั่นเอง ก็คือจะเป็น kp ki kd แล้วก็ t นะคะ ก็คือ kp เท่ากับ 2.05 ค่ะ ki เท่ากับ 4.3 ค่ะ kd เท่ากับ 0.00001 แล้วก็ t เท่ากับ 0.01 นั่นเองค่ะ ซึ่ง t นะคะก็คือจะเป็นสำหรับ sampling time 0.01 วินาทีนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนนี้นะคะก็คือ init_pid_control นะคะ ก็คือเราจะเริ่มจากการอ่านค่า ก็คือเป็น analog read อ่านค่าจากตัว MADC นะคะ แล้วก็มาเก็บไว้ในตัว CN นั่นเอง ถัดมาที่เราก็จะนำตัว CN เนี่ยมาคิดคำนวณให้แปลงเป็นโวลต์นั่นเองค่ะ ถัดมาที่ตัว RN อันนี้ก็คือ RN เท่ากับ analog read อันนี้ก็คือเป็นการอ่านค่า input แล้วก็แปลงค่านั่นเอง โดยถ้าในกรณีที่ Rn ที่เราทำการแปลงค่าแล้วนะคะ มีค่ามากกว่า Rn max หรือ 4.091 เนี่ย ก็คือเราจะกำหนดให้ตัว Rn นั้นน่ะมีค่าเป็น Rn max ไปเลย ก็คือเป็น 4.091 นั่นเองค่ะ ก็จะมีค่าเท่านี้ ส่วนถ้าตัว Rn ของเราเนี่ยมีค่าน้อยกว่า Rn min นะคะ ก็คือเราจะกำหนดให้ตัว Rn เท่ากับ Rn min ไปเลย ก็คือ 1.625 นั่นเองค่ะ ถัดมาอันนี้ก็คือจะเป็นการเรียกถึงฟังก์ชันนี้นั่นเอง อันนี้ก็ทำการคิด error ออกมานั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือ เป็นการเริ่มต้นค่า output ที่ 0 Volts แล้วก็ส่งค่าไปยัง dash นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่าเริ่มต้นของ error ก่อนหน้านี้ แล้วก็ทำการคำนวณค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการเรียกถึงฟังก์ชันนี้ ก็คือจะเป็นการคำนวณหาค่า k0 k1 k2 จากค่าต่างๆ เหล่านี้นั่นเอง ถัดมาค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็คือ init underscore timer 4 underscore interrupt นะคะ ก็คือจะเป็นการตั้งค่าสำหรับ timer 4 นั่นเอง ก็คือจะเป็นในส่วนนี้ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้ทั้งหมดก็คือจะเป็นของตัว timer 4 นั่นเอง ถัดมาค่ะ ในส่วนนี้เนาะ ก็จะเป็นการตั้งค่าของ timer 3 นั่นเองค่ะ ก็คือ init underscore timer 3 underscore interrupt นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว timer 3 นั่นเอง ถัดมาค่ะที่ pid underscore control underscore run นะคะ โดยเราจะมาเริ่มจาก อันนี้ก็คือจะเป็นการอ่านค่าจากระบบนะคะ ก็คือ analog read จาก MAD ก็คืออันนี้ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นการอ่านค่าของ output ล่าสุดนั่นเอง แล้วก็ไปเก็บไว้ใน cn ค่ะ แล้วก็มาแปลงทำการแปลงคำนวณนั่นเอง <coughs> ถัดมานี้ก็คือจะเป็นการคำนวณ error ปัจจุบันนั่นเองค่ะ ว่ามีค่าเท่าไหร่ ถัดมานี้ก็คือจะเป็นการคำนวณค่าผลลัพธ์ PID นั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็คือ ถ้าสมมุติ mn ของเราเนี่ยมีค่ามากกว่า mn max นะคะ ก็คือเราจะกำหนดให้ mn เนี่ยมีค่าเท่ากับ mn max ไปเลย ซึ่งในที่นี้ก็คือจะเป็น 5 นั่นเองค่ะ หรือถ้าในกรณีที่ mn ของเราเนี่ยมีค่าน้อยกว่า mn min นะคะ เราก็กำหนดให้เท่ากับ mn เนี่ยมีค่าเท่ากับ mn min ไปเลยนั่นเองก็คือ 0 นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะนี่คือจะเป็นการทำการแปลงค่า output จากโวลต์เป็นค่าดิจิตอลนั่นเอง แล้วก็ทำการเรียกใช้ฟังก์ชันต่างๆนั่นเองค่ะ เพื่อส่งค่าไปยัง dash นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนนี้นั่นเอง ถัดมาค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการอัปเดตค่าค่ะ จากค่าก่อนหน้าที่ เราไปตรงนี้นะคะ คือเป็นการอัปเดตค่ามานั่นเอง เป็นการอัปเดตค่านั่นเองค่ะ แล้วก็ทำการรีเซ็ตค่า เรียกใช้ฟังก์ชันเพื่อรีเซ็ตค่านั่นเอง อันนี้ส่วนนี้ก็คือจะเป็นสำหรับตัว LED นะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของตัว LCD นั่นเอง อันนี้ก็คือ จะไว้สำหรับแสดงตำแหน่งของ แบบไว้กำหนดว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนนั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือไว้แสดงค่าตัวเลขบน LCD นั่นเอง ซึ่งในที่นี้ก็คือแสดงแบบ float นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เราจะมาต่อกันที่ฟังก์ชัน setup นั่นเอง ก็จะเป็นฟังก์ชันนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการเริ่มการทำงานของ Dash ค่ะ อันนี้ก็เริ่มการทำงานของตัว Serial Monitor เนาะ แล้วก็ตัว LCD Backlight แล้วก็ Display ต่างๆ นั่นเอง อันนี้ก็คือให้เป็น Display ออกมาเป็น Hello World นะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นการตั้งค่าพอร์ตสำหรับตัว LED แล้วก็ Output ของ LED นั่นเอง อันนี้เป็นการตั้งค่าเริ่มต้นของตัว PID แล้วก็ตั้งค่าของ Interrupt Timing ของ Interrupt Timer ของ Timer 4 นั่นเองค่ะ แล้วก็เรียก Interrupt นั่นเอง เปิดการใช้งาน Interrupt นั่นเองค่ะ ถัดมาที่ฟังก์ชัน loop ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็คือเป็นการอ่านค่าของตัว input นั่นเอง อ่านค่ามาแล้วก็ทำการแปลงค่านั่นเอง แล้วก็ถ้า R ของเราเนี่ยมีค่ามากกว่า Rn max นะคะ เราก็จะให้ Rn เนี่ยเท่ากับ Rn max ไปเลย แต่ถ้า Rn เนี่ยมีค่าน้อยกว่า Rn min นะคะ ก็เราจะให้ Rn เนี่ยเท่ากับ Rn min ไปเลย ส่วนในส่วนนี้ก็คือจะเป็นการแสดงค่าปัจจุบันของ Rn และ Cn ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือจะทำการหน่วงเวลาไว้นั่นเองค่ะ เพื่อให้สามารถอ่านทันนั่นเองค่ะสำหรับโค้ดของโปรเจกต์ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้ค่ะ ก็ขอจบการอธิบายโปรเจกต์ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ